بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟัง ทุกๆคน ก็ได้ใช้เวลา ในการดำเนินชีวิตกันมา มากบ้างน้อยบ้าง บางท่านก็อาจจะ ปลายปลายทางแล้วสำหรับ คนที่อายุเลยหกสิบ เจ็ดสิบนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยรุ่นแรก ตั้งแต่ยี่สิบขึ้นมาก็เริ่มที่จะเป็น ความสมบูรณ์เต็มตัวนะครับ และคนเราจะบรรลุถึงวัย ชะกันมันก็นับตั้งแต่ เป็นหนุ่มหรือว่า บรรลุ ศาสนาภาวะหรือนิติภาวะ แต่จะเต็ม รูปเต็มร่างเต็มที่ก็ตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบห้านะครับ ถึงสี่สิบนี่ พอสี่สิบนี่เต็มทุกส่วนแล้วนะครับ สติปัญญาร่างกายอะไรก็หมด ก็เริ่มจะหดถอยเมื่อถึงห้าสิบ แล้วก็พอหกสิบเลยไปแล้วก็ จะจัดว่าเป็นคนสูงวัยนะครับ พอพ้นหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบก็จะกลายเป็น ชรา ชราภาพ จนกระทั่งทางฝ่ายปกครองฝ่ายรัฐบาลก็ พอหกสิบก็จะให้ เบี้ยบำนาญแก่ผู้สูงวัยทุกคนที่ไม่ได้มีรายได้หรือไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รับเงินอุดหนุนจากรัฐมาก่อนก็จะได้ไป อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่า พี่น้องครับสำหรับมุสลิมทุกคน อายุไม่ใช่เรื่องปัญหาครับ ปัญหาก็คืออยู่ที่เรื่องของความประพฤตินะครับ มุสลิมทุกคนจะต้องรักษา อิสลามนะครับ ซึ่งก็เป็นอามานะห์ใหญ่ที่เมื่อเป็นมุสลิมแล้วก็จะต้อง รักษาเรื่องศาสนาของตนเองให้ดีที่สุด เพราะอัลลอฮ์ตรัสไว้ว่าวะมาอุมิรู อิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน เรานี้ไม่ได้ถูกบัญชาใช้อื่นใดนอกจากให้ทำการ ทำการเคารพสักการะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพ ตามศาสนาอย่างบริสุทธิ์หมดจดขาวสะอาด เมื่อทำได้เช่นนั้นก็จะได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมที่มีอีหม่านหรือเป็นมุมิน เพราะนั้นคำว่ามุสลิมเฉยๆนี่ ยังปัญหามากมายเลยเหมือนกับที่นบีพูดเอาไว้นะครับ เจ็ดสิบสามพวก ก็มุสลิมนะครับ มากสายมากฝ่ายนะครับแต่ละสายแต่ละฝ่ายก็จะเชิดชู กับสายหรือฝ่ายของตน เหมือนกับที่กุรอานบอกกุลลุฮิซบินบิมาละดัยฮิมฟะริฮูน แต่ละสายแต่ละพรรคแต่ละกลุ่มก็จะเชิดชูเชียร์กลุ่มของตนสนับสนุนกลุ่มของตนก็ไปด้อยค่ากลุ่มอื่น ทั้งหมดนั้นนบีได้บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าทั้งเจ็ดสิบสามพวกโดนลงโทษหมด ยกเว้นกลุ่มเดียวนะครับ กุลลุฮาฟินนาร์อิลลาวาฮิดะ กลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะไม่โดน ฟากีลา จึงมีเสียงถามขึ้นว่า มัลวาฮิดะ กลุ่มที่ ไม่โดนลงโทษเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มไหนกันนะตั้งเจ็ดสิบสามนี่นบีก็บอกว่า กลุ่มเดียวที่รอดนี่ก็คือ อัลญะมาอะห์ หรือ ที่เราบอกว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะ เป็นกลุ่มที่เป็นหมู่รวมใหญ่ๆแต่ว่า ไอ้คำว่าส่วนมากหรือกลุ่มใหญ่หมู่รวมนี่ไม่ใช่เรามาแปลกันเองแล้วก็เอามาสวม ว่าเออเราทำ กันอย่างนี้ในหมู่มุสลิมเป็นส่วนมาก นะครับ แล้วแถมยังไป ด้อยค่าคนที่ไม่ทำอย่างส่วนมากว่าเป็นกลุ่มที่แตกแยกเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เข้าสวรรค์เสียอีก แต่ถามว่านบีให้ความหมายหลังจาก ที่ถูกถามว่า กลุ่มเดียวที่รอด จากการลงโทษนั้นที่เรียกว่าอัลญะมาอะห์เนี่ย มีลักษณะอย่างไร ท่านนบีก็ตอบ ไปว่ามาอานะอะลัยฮิลเยามะวะอัศฮาบี คือกลุ่มที่พวกเขาดำเนินแนวทางของฉัน ในทุกวันนี้ ก็นบีพูดขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และ กลุ่มที่เป็น อัศฮาบีบรรดาสาวก ของฉันนบีก็รับรอง กลุ่มที่ดำเนินตามแนวทางของท่าน และกลุ่มที่ดำเนินตามแนวทางของซอฮาบะห์ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า จะมาแปลเอาเองนะครับว่า รวมๆแล้วมันมากก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ แต่ตอนต้นของคำแปลที่นบีบอกเอาไว้ว่าอย่างไรครับ มาอะนะอะลัยฮิอัลเยามะ แนวทางที่ฉันดำเนินอยู่นี้ นะครับ ในทุกวันนี้ แล้วก็ซอฮาบะห์ก็ดำเนินตามนั้นอยู่ด้วย แต่ ถ้าเอามารวมกันแล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำเอาไว้ชัดเจนอย่างนี้ แต่ก็มีกลุ่มหลังจากท่าน มาทำอีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดเหตุผลบางกรณีอาจจะเป็นเหตุผลเฉพาะกิจบางอย่าง ทำได้ไหมทำได้ถ้าเรามีเหตุผลอย่างนั้นเฉพาะกิจอย่างนั้นแต่ให้ยึดโดยรวมที่นบี ยึดมั่นเอาไว้ทำเอาไว้สั่งเอาไว้ชัดเจนนั้นมากกว่า นะครับ เป็นหลัก ถึงจะได้รับลักษณะ ที่รอดพ้นจากการ ถูกลงโทษในวันกิยามะห์ ไม่ใช่มาเหมาว่าเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็จะรอดพ้นมากนั้นต้องมากที่อยู่บนแนวทาง จำกัดยุคไหมไม่จำกัดยุค จำกัด เวลาจำกัดสถานที่ไหมไม่จำกัดจำกัดเชื้อชาติไหมไม่จำกัด ถึงแม้ว่ากลุ่มนั้นจะเกิดไม่ทันยุคสามร้อยปีแรก ที่เป็นยุคของซะลัฟอัสซอและห์ แต่ดำเนินแนวเช่นเดียวกันกับกลุ่มของซะลัฟ ที่อยู่ในยุคสามปีแรกที่นบีรับรองเอาไว้ว่าคอยรุลกุรูนิ ศตวรรษที่ดีที่สุดกอรนีเป็นยุค หรือสมัยหรือศตวรรษที่ฉันอยู่ก็คือร้อยปีแรก พอต่อจากยุคนั้น คือยุคของนบีและซอฮาบะห์หมดไปก็ร้อยปีที่สองได้แก่ยุคของตาบีอีน โดยเฉพาะอิหม่ามทั้งสี่ก็อยู่ในยุคของตาบีอีน อีกร้อยปี ซุมมัลลซีนยาลูนะฮุมซุมมัลลซีนยาลูนะฮุมนบีย้ำถึง สามครั้งหรือสองครั้งก็หมายถึงยุค ที่เป็นยุคของท่านแล้วก็ยุคตาบีอีนแล้วก็ยุคของตาบีอิตตาบีอีนเป็นยุคที่รอดแล้วก็ปลอดภัย ถ้า เรามีลักษณะปฏิบัติ ที่ละไม้คล้ายคลึงกับคนยุคนั้นก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็รอดแต่อย่าได้ไปตีความนะครับ ตะวีนหรือตีความเอาว่า เรา อยู่ไม่ทันยุคนั้นแต่เอา คำกล่าวของคนบางคนในยุคนั้นแต่คนยุคนั้น ที่ กล่าวคำพูดที่ไม่ตรง อย่างกับเช่นตาบีอีนเอาอย่างกับอิหม่ามทั้งสี่ ท่านอิหม่ามทั้งสี่นี่ออกตัวไว้ว่าอย่างไรนะครับ ออกตัวไว้นะครับบอกว่าถ้าพบ แนวทางของท่านรอซูล ก็ให้เอาความคิดเห็นของฉันเนี่ย ปล่อยไว้อย่าเอามาทำ ไปยึดแนวทางของท่านรอซูลเอามา แต่ทำไมล่ะ ในยุคหลังอย่างกับเราเรานี่กลับไป ยัดเยียดว่าเอาแนวทางของอิหม่ามนี้ฉันขอยึดไม่เอาอันอื่นละเพราะชอบอันนี้ คิดอย่างนั้นค่อนข้างไม่ไม่ถูกนะครับเพราะว่า ในอิสลามไม่ได้ห้ามที่จะสังกัดในเรื่องของมัซฮับ ไม่ห้ามที่จะสังกัด ครูไม่ห้ามที่จะสังกัดโรงเรียนนะครับ แต่ห้าม ที่จะเป็นชาตินิยม อยู่กับครูของฉันอย่างเดียวอยู่กับโรงเรียนของฉันอย่างเดียวอยู่กับแนวของฉันเฉยๆ ตรงนี้อัลลอฮ์พูดไว้แล้วนะครับตัดไว้แล้วว่ากุลลุฮิซบิน บิมาละดัยฮิมฟาริฮูนอย่าได้เป็นเช่นนั้นอย่าได้เป็นกลุ่มอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง จะไม่รอดนะครับเพราะการเชียร์กัน การเป็นชาตินิยมนั่นถ้าฝังหัวลึกกันมากๆแล้วมันจะพลาดจากหนทางที่ถูกได้นบีจึงบอกว่าจะโดนลงโทษ ทั้งๆที่สังกัดอยู่ในชื่อของมุสลิมนะครับ ดังนั้นกลุ่มที่รอด นักวิชาการก็เขียนเอาไว้นะครับอธิบายชัดแจ้งก็คือที่นบีบอกว่า เป็นญะมาอะห์ แล้วญะมาอะห์นี้อับดุลลอฮ์บินมัสอูดก็ได้มาอธิบายว่า มาวาฟะกอลฮักกอ ที่มันมีแนวทางตรงกับความถูกต้องของศาสนา ว่าอิงกุลหรือว่าเรากุนตะวะดักถึงแม้ว่าจะมีท่านเพียงคนเดียวตรงนั้น ก็อิสลามไม่ได้นับที่ไม่ได้นับจำนวนใดไม่ได้นับผิวพรรณภาษานะครับ นับรวมทั้งโลกนั่นแหละครับ ถ้าตรงกันก็เป็นญะมาอะห์ถ้าไม่ตรงกันก็แยกตัวออกไปจากญะมาอะห์ที่บอกว่ามันซัซะฟะกอดซัซะฟินนาร์ ใครแยกออกไปจากกลุ่มแนวทางดำเนินตามหลักที่ถูกต้องก็เท่ากับแยกไปเข้าสู่การลงโทษด้วยกับ ไฟนรก เห็นไหมครับของมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก็พยายามจะประยุกต์ตามชอบนะครับเอานู่นมาอ่านเอานี่มาอ่านเอานั่นมาอ่านทั้งทั้งที่ การอ่านนั้นก็ถูกระบุไว้แล้วว่ามันไม่ถูกมันไม่ใช่เพราะนบีพูดรวมๆไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาไลซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนใครก็ตามที่อุตริ อุตริก็คือคิดค้นทำขึ้นมาโดยไม่มีแบบไม่มีอย่างในบทบัญญัติศาสนาไม่ว่าจะจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ เป็นอันตรายถึงแม้ว่าบางอย่างจะอยู่ในแนวของซอฮาบะห์ซึ่งอาจจะมีเหตุผลเฉพาะส่วนเฉพาะทางแต่ก็เป็นซอฮาบะห์ที่นบีรับรองเอาไว้ ก็ไม่อนุญาตให้เอาแนวของซอฮาบะห์มาแข่งกับแนวของท่านนบีถ้ามีแนวทางของท่านนบีก็ยึดแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้เป็นหลักนะครับห้ามที่จะเอาแนวอื่นเข้ามาแข่งมาแซงหรือมาแทรกนะครับเพราะนั้นจำลักษณะไว้ให้ดีว่ามาอานะอะลัยฮิลเยามวะอัศฮาบี ซึ่งใครก็ตามที่นำถึงแม้ว่าจะเป็นคำกล่าวที่ดีเป็นการอ่านอัลกุรอานแต่มันไม่ถูกตามแบบฉบับ แถมยังถูกห้ามเอาไว้อีกมันอะฮดะซะฟีอัมรินะฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุน ใครที่อุตริทำเรื่องราวศาสนาของเรานี้ที่มันไม่มีมาแต่เดิม ฟะฮุวะรัดดุนเรื่องนั้นก็จะถูกปฏิเสธจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ถูกรับ และพี่น้องครับ เราทำความดีเพื่อหวังอะไร หวังค่าตอบแทนที่เป็นสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหม และในเมื่อเมื่อนบีประกาศไว้อย่างนี้แล้วเราก็ยังไม่ให้น้ำหนัก ถามว่าเราจะได้อย่างที่เรานึกไหมนะครับ มันไม่ใช่นึกแล้วก็ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าปฏิบัติแล้วถูกหรือไม่ถ้าถูกก็จะได้ถ้าไม่ถูกไม่ใช่จะฟาวเฉยๆนะครับโดนลงโทษด้วยนะครับ กุลลุบิดอะตินกุลลุบิดอะตินดอลาละ กุลลบิดอะตินดอลาละวะกุลลดอลาละตินฟินนาร์ทุกสิ่งที่เป็นอุตริในเรื่องของศาสนาตอนท้ายเขาหมวดว่าเป็นการหลงผิดแล้วก็ทุกการหลงผิดในเรื่องศาสนานั้นจะไปจบที่การลงโทษด้วยกับขุมนรกอเวจีนะครับก็เป็นเรื่องที่หนักหน่วงถ้าจะคิดไม่ใช่มองเผินๆก็ไม่เป็นไรหมู่มากทำมานานแล้วบรรพบุรุษก็อยู่มาอย่างนี้ไม่ใช่เป็นข้อต่อรองด้วยความนานไม่ใช่ความหนักแน่นที่อยู่กันกับบรรพบุรุษหนักแน่น ที่จะมีคุณค่าจริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่ามันตรงต่อหลักการแนวทางทั้งศรัทธาทั้งการปฏิบัติหรือไม่นะครับถ้ามันไม่ตรงก็จะตกอยู่ในอันตรายแล้วก็อยู่ในการคาดโทษที่วางไว้นะครับ วันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับก็คงจะต้องลำลาพี่น้องไปด้วยคำว่าศ็อลลัลลอฮุอะลานบียีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลดฆอนี บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์